มาจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาก้อยไข่มดแดงสู่กินเนาะจ้า ก่อนจะไปเบิ่ง ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า มากินของสูงกันจ้ามื้อนี้ เริ่มแรกก็หั่นต้นหอมก่อนนะจ้า พอหั่นต้นหอมเสร็จแล้วเนาะจ้า ก็ตามด้วยไข่มดแดงของเราเลยจ้า ไข่มดแดงนี่แม่พลอยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เลือกตัวส้มออกให้เหลือน้อยที่สุดเนาะจ้า ก็จะมีไข่เนาะจ้า ก็สิมีโตมดแดงเล็กน้อยเนาะจ้า ตามด้วยข้าวคั่วจ้า 1 ช้อนโต๊ะเนาะจ้า ช้อนครึ่งจ้า 1 ช้อนโต๊ะกับครึ่งเนาะจ้า ตามด้วยพริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้า ก็ตามด้วยผงนัวนะจ้า 1 ช้อนน้อยนะจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะจ้า 1 ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็น้ำปลาจ้า 1 ช้อนโต๊ะนะจ้า ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ค่อยๆ คนเนาะจ้ะ เพราะว่าย้านไข่ของเขาแตกเนาะจ้า อันนี้เรารู้สึกว่ามันเปรี้ยวน้อยเนาะจ้ะ โตมดแดงของเราน้อยเนาะจ้ะ ก็เติมบักนาวลงนิดหน่อยเนาะจ้ะ อันนี้แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ เป็นหยังคือค่อยคนติ ย้านไข่ของมดแดงแตกเนาะจ้ะ ปีละเทื่อเนาะจ้ะ แซ่บอยู่เด้อจ้ะ ก้อยไข่มดแดง ลองชิมเบิ่งรสชาติก่อนจ้า ว่าพอหรือยังเนาะจ้ะ พอชิมเบิ่งแล้วรู้สึกว่าขาดปลาร้านิดหน่อยเนาะจ้ะ เติมปลาร้าลงจ้า แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็สิมืดแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ส่ำนี้ก็รับประทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ก้อยไข่มดแดงของแม่พลอยเนาะจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้า ขอบพระคุณหลายเด้อที่รับชมคลิปจ้า